เนาะ
ไอ้สัตว์ จอบ เอาไม่คืออะไรจอบ
โดย สวยบ่ค่ะสวยบ่เด้อเป็นโคกเลยนี่เป็นโคกเลยนี่
ฉันเงาเลย
เด้อผู้ดีบ่เด้อฉันเหงาเด้อนี่มาหาฉันเนี่ย เด้อแบบนี้คนเป็นโคกเลยวันนี้ คนเป็นโคกเลยวันนี้เด้อคนเป็นโคกอันนี้วิวครับวิว
ไปไปไป
อันนี้บาสครับ บาสครับอันนี้ตุงครับ
เอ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 ตรงเอตรง
ตุงโซโคครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลแชมครับ
โซเชียลใช่
ใครมีปัญหา มาได้นะครับ
เงินหาคุยเบี้ยเงินหาคุยเบี้ย
โคกครับคุยคุยได้ครับ
คิ้วแตกไงคิ้วคิ้วคิ้วแตกไง
เออเออดูดูครับคิ้วเขาแตกครับเอาโดนตีเมื่อคืนครับ
ไม่ใช่แต่
โอ้โหครับ
เจ็บเจ็บ
สิบคนครับมันล่วงครับ รู้
เฮ้ยจริงจริงเดี๋ยววิ่ง
เออจริงๆอย่าวิ่งไอ้สัตว์
มันตีกันวิ่ง
เขาหนึ่งผมพวกผมสิบ
ตีแล้ววิ่งโอ้ยสัตว์มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์
เขา พวกผมแตกสาม
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เขาเป็นสิบพวกคนแตกสามเขาวิ่ง
เขาสิบผมแตกสามครับ ที่มันนั่นเป็นอะไรครับ
เขาเขาคิดเขาเขาคนเดียวไม่เป็นแตกสาม
บันทึกบันทึก
อืม
เบิ่งกันเท่า
เออ